สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 5 จังหวัดสงขลา ก็ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรครับ แจ้งขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าทำเองได้ง่าย ทั้งนี้เพื่อรักษาสิทธิ์ รับโอกาสแล้วก็การช่วยเหลือจากภาครัฐอีกด้วยครับ เมื่อวันพุธที่ 12 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาครับสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 5 จังหวัดสงขลานะครับ ได้มีการจัดงานรณรงค์เพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรในระดับเขต ณ ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช สำนักงานเกษตรอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา เพื่อเป็นช่องทางการสื่อสารของเจ้าหน้าที่ ให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในระดับพื้นที่ได้มากขึ้น โดยมีเกษตรกรในพื้นที่อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรืออกม.เข้าร่วมประมาณ 150 คน นายวุฒิศักดิ์เพชรมีศรีผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 5 จังหวัดสงขลากล่าวว่า เนื่องจากกรมส่งเสริมการเกษตร มีภารกิจในการรับขึ้นทะเบียนเกษตรกร ในกลุ่มผู้ปลูกพืชนะครับทำไร่นาสวนผสมทำนาเกลือ และเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจ โดยเกษตรกรจะต้องเป็นผู้มาแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกร ณสำนักงานเกษตรอำเภอ ตามที่ตั้งแปลงปลูก และสามารถแจ้งปรับปรุงทะเบียนผ่านช่องทาง Mobile Application Farm Book นะครับ แล้วก็ e-form เมื่อทำการเพาะปลูกใหม่แล้ว 15 วัน สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 5 จังหวัดสงขลา ได้เล็งเห็นถึงผลประโยชน์นะครับ เล็งเห็นถึงประโยชน์ในการขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร จึงได้มีการจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ ปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมครับมีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วจำนวน 6.9 ล้านครัวเรือน ในส่วนของ 14 จังหวัดภาคใต้ มีครัวเรือนเกษตรกรจำนวนทั้งสิ้น 111,120 ครัวเรือน การที่เกษตรกรแจ้งขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเป็นประจำทุกปี ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีหน่วยงานที่ทำหน้าที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรจำนวน 5 หน่วยงานด้วยกัน ได้แก่กรมประมง กรมปศุสัตว์ กรมหม่อนไหม การยางแห่งประเทศไทย กรมส่งเสริม และกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ซึ่งสำหรับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนั้นเป็นสิทธิ์ของเกษตรกรนะครับ ไม่ได้เป็นการบังคับ แต่หากไม่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ หรือการช่วยเหลือต่างๆ จากภาครัฐ เมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ฝนแล้ง โรคแมลงระบาด แต่ถ้าเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนไว้ในพื้นที่ที่มีการประกาศภัยนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือเยียวยา ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนลงได้นะครับ จึงขออนุญาตเชิญชวนให้เกษตรกรนั้นมาขึ้นทะเบียนจะดีกว่านะครับ แล้วก็ทำการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ตามรอบของการผลิตให้เป็นปัจจุบันด้วยทั้งนี้เพื่อสิทธิและก็ประโยชน์ของเกษตรกรเองนั่นเองนะครับ ซึ่งนางสุภาสายทองครับอายุ 56 ปีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนมาอย่างต่อเนื่องก็ได้บอกว่าครอบครัวของตัวเองนั้นมีอาชีพเกษตรกรซึ่งตนเองนั้นเป็นรุ่นที่ 4 นะครับเป็นรุ่นที่ 4 แล้ว ทำนาข้าวนะครับเป็นนาปีนะครับ2 ไร่ครึ่ง แล้วก็มีสวนยาง 18 ไร่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรตั้งแต่กรมส่งเสริมการเกษตรมีนโยบายนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ทางนี้เนื่องจากเราเห็นว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐอย่างแท้จริงครับ ท้ายที่สุดนะครับจะมีสัมภาษณ์ คุณวุฒิศักดิ์เพชรมีศรีครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 5 จังหวัดสงขลาครับ
ครับวันนี้นะครับทางสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 5 จังหวัดสงขลาร่วมกับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลานะครับเรารณรงค์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร นะครับให้กับ เกษตรกรในพื้นที่วันนี้เรามาจัดที่สำนักงานเกษตรอำเภอจะนะนะครับเราใช้ศูนย์พิรุณราชนะครับเป็นหน่วยในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรวันนี้เกษตรกรที่มาร่วม ขอรับการบริการเนี่ยประมาณเกือบ200 กว่าคน นะครับสิ่งหนึ่งที่เกษตรกรที่จะได้รับก็คือในเรื่องของมาตรการของภาครัฐนะครับที่จะช่วยให้กับเกษตรกรได้เข้าถึง นะครับอย่างที่สองก็คือในเรื่องของภัยพิบัติ นะครับถ้าเกษตรกรไม่ได้ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรในปีที่ผ่านมาเนี่ยการที่จะได้รับการช่วยเหลือก็ค่อนข้างที่จะ เป็นไปได้ยากขึ้นนะครับทีนี้วันนี้ก็คือวันรณรงค์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับเราไม่ได้ขึ้นเฉพาะในของ อำเภอจะนะอย่างเดียวนะครับเรารณรงค์ขึ้นทะเบียนเกษตรกรทั้ง14จังหวัด ประโยชน์อย่างแรกก็คือในเรื่องของมาตรการภาครัฐนะครับที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนในเรื่องในหลาย ๆ เรื่องให้กับเกษตรกรเรื่องที่2เนี่ยภาครัฐก็จะใช้ข้อมูลของเกษตรกรเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาด้านการเกษตรอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเนี่ยเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรก็จะได้รับการดูแลจากภาครัฐเช่นกันครับผมที่ผ่านมาเนี่ยเราขึ้นทะเบียนอยู่ที่ประมาณ 75% นะครับณวันนี้เรามีความมั่นใจว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดรวมถึงเขตก็จะกระตุ้นในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรหวังว่าเราจะได้ 100% ครับที่ผ่านมาเนี่ย3 ปีย้อนหลังเนี่ยพอเราเริ่มใช้แอปเนี่ยเราเห็นกลุ่มคนที่เป็นคนผู้สูงอายุเนาะมีการใช้โทรศัพท์เนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้เข้าถึงในเรื่องของแอปมากขึ้นณวันนี้นะทางสำนักงานเกษตรอำเภอรวมน้องๆเนี่ยเข้าไปสอนในเรื่องของการใช้แอปแล้วก็มีการปรับปรุงมากขึ้นนะครับรวมถึงในเรื่องของการให้ลูกหลานช่วยในเรื่องของการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรครับณวันนี้เนี่ยทางสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะครับรณรงค์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงเกษตรกรปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันมากขึ้นนะครับก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับเกษตรกรทุกๆท่านนะครับที่ได้รับรู้รับทราบแล้วก็รับฟังนะครับก็มาขึ้นทะเบียนกันเยอะๆนะครับทางเราพร้อมจะให้บริการกับทุกๆท่านครับผม
<laughs> ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้เกษตรกรทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับลงทะเบียนนะครับแล้วก็ได้รับทราบถึงนะครับในส่วนของสิทธิและก็ประโยชน์ต่างๆด้วยแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับควรที่จะมีการนะครับชี้แจงในเรื่องของการนะครับ ทำเกษตรกรนะครับว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับอย่างไรบ้างนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นปรับปรุงทะเบียนเกษตรตามรอบการผลิตนะครับให้เรียบร้อยด้วยเป็นการจัดระเบียบของตัวเองซึ่งอันนี้เรียกได้ว่านอกเหนือจากผลประโยชน์แล้วอาจารย์พิพัฒน์คิดว่าสิ่งสำคัญก็คือนะครับจะมีการสื่อกันนะครับระหว่างในส่วนของทางด้านนะครับ รัฐบาลนะครับแล้วก็รวมถึงทางด้านการเกษตรก็จะเป็นอะไรที่เข้าใจตรงกันสื่อกันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งปัจจุบันนี้นะครับมีสื่อนะครับแอปพลิเคชันต่างๆมากมายนี่ก็จะทำให้เกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันนะครับ